สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเอิร์ธนะคะ ในชั่วโมงกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ ในกิจกรรมในชั่วโมงกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้คุณครูเอิร์ธนะคะจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์และติดปากเจ้าไก่อ้วนกระตากกระตากนะคะ ะคุณครูเอิร์ธจะขอ แนะนำอุปกรณ์และวัสดุที่ต้องเตรียมก่อนนะคะ ก็จะมีกระดาษสีที่ตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ คุณครูเอิร์ธได้ตัดมาเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะเลือกมาได้เลยนะคะ ตัดเป็นเส้นยาวสามเส้นนะคะ แล้วก็มีกระดาษสีขาวตัดเป็นวงกลมนะคะ เราจะทำเป็นตาของไก่นะคะ มีปีกนะคะสองข้างนะคะ วันนี้คุณครูเอิร์ธใช้สีส้มค่ะ แล้วก็มีเท้าทั้งสองข้างนะคะ ตัดเป็นแบบนี้นะคะ สองข้างและหงอนไก่ค่ะ ตัดเหมือนกันเลยนะคะ มีกาว มีกรรไกร เด็กๆใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังนะคะ หรือจะเลือกใช้เป็นกรรไกรสำหรับเด็กก็ได้ค่ะ แล้วก็มีสีเมจิกนะคะ สีดำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาพับพับครึ่งของกระดาษนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ นะคะ เด็กๆคว่ำกระดาษลง นะคะ และเด็กๆก็พับครึ่งแบบนี้นะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆทราบไหมคะ การทากาวเป็นการช่วยฝึกสมาธิของเด็กๆด้วยนะคะ ให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ นะคะ กดค้างไว้นิดนึง ระหว่างที่เรารอกาวแห้งนะคะ ใช้กรรไกรตัดส่วนนี้ออกนะคะ ส่วนแหลมๆออก เรามาพับ สามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นนะคะ ทำเป็นขาของเจ้าไก่อ้วนนะคะ จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็มาติด อวัยวะต่างๆของไก่ค่ะ ติดหงอนไก่ลงไป ติดปีก ทั้งสองข้างนะคะ เด็กๆว้าว ปึ๊บ นี่กดค้างไว้หน่อยนึง เด็กๆเลือกสีที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ติดที่เท้าสองข้างค่ะ แปะลงไปเลย ส่วนหางนะคะ พับครึ่งค่ะ แบบนี้ ติดกาว รอก่อนนะคะ อีกข้างนึง เราก็ติดทับกันอย่างนี้เลยแล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะไม่ยากเลย ก็จะได้หางสวยๆแล้วค่ะทากาวนะคะ และเด็กๆก็ติดไปที่ด้านหลัง ของเจ้าไก่กระต๊ากตัวนี้ นะคะ ทีนี้เราก็ ติดปากลงไป นะคะ อืม นะคะ จัดให้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ ทากาวตึ๊บ ตึ๊บสองข้าง ก็จะได้แล้วก็เติมตาดำจุดเล็กๆลงไป เสร็จแล้วค่ะกิจกรรมสำหรับวันนี้เจ้าไก่อ้วนกระต๊ากกระต๊ากนะคะสำหรับสำหรับวันนี้คุณครูเอิร์ธขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ